เพื่อเป็นหลักฐานว่าบาปทั้งสิ้นในอดีตปัจจุบันอนาคตพระองค์อภัยให้หมด เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าเราเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นหลักฐานว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปพระองค์ที่อยู่ในเราก็จะนำเราไปสวรรค์ เพราะไม่มีใครนะครับพา คนบาปพามนุษย์หรือจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยไปสวรรค์ได้ยกเว้นพระเยซูผู้เป็นเจ้าของสวรรค์ เท่านั้นนะครับที่จะพาไปได้ และที่สวรรค์พระเยซูก็จะจัดเตรียมที่ไว้ให้กับเรา จดชื่อของคนนั้นนะครับไว้เลย ในวินาทีแรกที่คนนั้นเปิดใจรับเชื่อพระองค์นะครับอย่างแท้จริงนะครับ และอธิษฐานต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยรอดอย่างแท้จริงนะครับ สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้สิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ในนี้ก็จะเป็นของทุกคน ตามพระสัญญาของพระองค์ ฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาช่วยเรานะครับ ส่วนคนที่กลับใจมาเชื่อวางใจในพระเยซูเนี่ย จะเกิดสองครั้ง ตายกี่ครั้งครับ ครั้งเดียว แต่แท้จริงในพระคัมภีร์บอกว่าล่วงหลับ คือตายคือเราจากโลกนี้ไปนะครับ วิญญาณจะ ไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ จะไม่พบความตายครั้งที่สอง แต่จะอยู่สวรรค์กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์ แต่กายครับกายบาปเนี่ย มันกายบาปคือจะต้องตายเปื่อยเน่าไป แต่ในวันที่โลกใบนี้ถูกทำลาย ซึ่งเป็นวันที่พระเยซูจะเสด็จมานะครับในโลกนี้ มาเพื่อรับทุกคนเนี่ย นะครับ ไปอยู่กับพระองค์ ก่อนจะรับทุกคนนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับพระองค์จะเปลี่ยนกายก่อน เปลี่ยนกายบาปเนี่ยให้เป็นกายวิญญาณเป็นกายสำหรับชาวสวรรค์ ส่วนร่างกายของคนนะครับที่ตายไปแล้วถูกฝังไปแล้วเน่าเปื่อยไปแล้วนะครับถ้าถูกชุบขึ้นมานะใหม่เป็นกายใหม่ ร่างกายจะเหมือนพระเยซู และวันนั้นนะครับทุกคนจะเห็นพระเยซูอย่างที่พระเยซูทรงเป็น โอ้โห <laughs> ที่สวรรค์นะครับเหล่าทูตสวรรค์เนี่ย เมื่อเขาอยู่จำเพาะพระพักของพระเยซูเหล่าทูตสวรรค์และชาวสวรรค์ต่างพากันร้องเพลงหนึ่งครับร้องเพลงนี้อยู่ตลอดเวลาคืออะไรครับบอ บอ บอ วันนั้นแหละครับเราจะเห็นโอ้โหว่าพระองค์บริสุทธิ์ขนาดไหน เราจะเห็นได้เพราะอะไรครับ เพราะบาปทั้งหมดพระเจ้าอภัยให้หมดแล้ว นะครับพระเยซูชดใช้ไถ่หมดแล้ว และเราจะมีร่างกายใหม่ เหมือนพระกายของพระองค์ที่เป็นขึ้นจากความตายในวันที่สาม ฉะนั้น คนที่กลับใจมาเชื่อพระเยซูเนี่ยอย่างแท้จริงนะครับและฐานต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยรอดคนนั้น นะครับ จะบังเกิดใหม่ฝ่ายเลยครับวิญญาณ เกิดครั้งแรกก็คือเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ และเกิดครั้งที่สองคือ เกิดฝ่ายวิญญาณคือกลับใจมาเชื่อวางใจในพระเยซูอย่างแท้จริงและต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยรอดฉะนั้น การที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับมาบังเกิดหรือประทับในใจของผู้เชื่อ นั่นเป็นการบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ และพระวิญญาณที่ประทับอยู่ในเราเป็นหลักฐานว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของสวรรค์ นะครับ และ การที่คริสเตียนจากโลกนี้ไปพระคัมภีร์บอกว่าล่วงหลับ คำว่าล่วงหลับ หมายความว่าคนหลับเนี่ยกับคนตายต่างกันไหมครับ ต่างกันไหม คนตายแล้วฟื้นไหม ยกเว้นพระเยซูแต่ผู้เดียวใช่ไหม แต่คนหลับแล้วฟื้นไหม คนหลับแล้วตื่นไหมตื่นนะ ที่ล่วงหลับหมายความว่าแม้ว่ากายบาปเราต้องตายใช่ไหม แต่เมื่อพระเยซูเสด็จมาพระองค์จะเปลี่ยนกายบาปจะชุบกายบาปที่ตายให้เป็นกายใหม่เป็นกายวิญญาณเป็นกายสำหรับชาวสวรรค์ นั่นคือความจริงนะครับ พระเยซูจึงตรัสว่าการที่เราเกิดมาในโลกนี้เนี่ยพระเจ้าไม่ได้ให้เราเกิดมาเพื่อเราจะมีชีวิต กระวนกระวาย พระเจ้าไม่ได้ให้เราเกิดมาไม่ได้มนุษย์เกิดมาในโลกนี้นะครับที่จะ ให้ ฮัลโหล ครับ ก็อยากจะหนุนใจนะครับในที่นี้ ซึ่งจะต่อจากพระคำที่ เราได้ฟังเมื่อเช้านี้ นะครับ พระเจ้าไม่ต้องการนะครับให้คนหนึ่งคนใดเนี่ย ทุ่มเทชีวิต ไปกับเรื่องปาก เรื่องท้อง เรื่องกินเรื่องดื่ม เรื่องร่างกาย หรือสิ่งอนิจจัง เพราะว่าชีวิตของคนเนี่ย ชีวิตของคน โดยเฉพาะชีวิตฝ่ายพระวิญญาณสำคัญที่สุดอาเมนไหมครับพี่น้อง อาหารมีความจำเป็นต่อร่างกาย แต่พระวจนะของพระเจ้า พระเยซู มีความสำคัญคือมากกว่าความจำเป็น ต่อชีวิตของคน ทั้งร่างกายจิตใจและอะไรครับจิตวิญญาณ ฉะนั้น พระเจ้าต้องการให้ทุกคนเนี่ย ให้ความสำคัญนะครับ กับชีวิต ฝ่ายพระวิญญาณมากที่สุด พระเจ้าต้องการนะครับให้เราให้ความสำคัญ กับร่างกายมากกว่าเครื่องนุ่งห่ม หลายคนนะครับ อาจจะทุ่มเททำงานได้เงินทองมากมายแล้วไปซื้อเสื้อผ้าราคาแพง เพื่อมาห่อหุ้มร่างกาย ที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บคุ้มกันไหมครับพี่น้อง อย่างผมเนี่ย เสื้อตาจระเข้ แพงไหม มานุ่งห่มพุงใหญ่ๆเนี่ย ยังไงพุงใหญ่ก็คืออะไรครับก็เหมือนเดิม <laughs> หุ้มมิดไหมครับ มิดไหม หุ้มยังไงราคาแพงขนาดไหน พี่น้องครับ ร่างกาย นะครับก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนอดีต ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราเอาละ นะครับเวลาอีก15นาที เราดูต่อไปนะครับ ฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ผมหนุนใจง่ายๆนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย ที่เราจะต้องทุ่มเท แสวงหาให้คุณค่าให้ความสำคัญ ในข้อ33พี่น้องอ่านพร้อมกันนะครับ1 2 3แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและอะไรครับความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ โอเคนะครับ เรื่อง อาหารเรื่องเครื่องนุ่งห่มเป็นแค่สิ่งจำเป็น ทุกคนจะต้องมี แต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ ที่สุด เรื่องสำคัญที่สุดก็คือชีวิตของเรา นะครับต่อจากชีวิตของเราก็คือร่างกาย บางคนนะครับอาจจะให้ความสำคัญกับร่างกายมากโอ้โห กินอาหารบางอย่าง อย่างลุงจูเนี่ย แกจะ ภูมิใจมากเลย เวลาแกพูดแกจะพูดด้วยความภูมิใจว่าผมไม่เป็นโรคอะไรเลย เพราะผมไม่กินอย่างงู้นผมไม่กินอย่างนี้ นะครับจะให้แกพูดแกจะพูดเรื่องนี้ได้ทั้งวัน <laughs> ฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยให้แกพูดหรอก <laughs> ให้แกหลับไปดีแล้ว <laughs> นะครับ แล้วอาหารช่วยให้ไม่ให้แก่ได้ไหมครับ ได้ไหม สิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับนั้นลุงจูให้ความสำคัญกับร่างกายมากกว่าอาหาร จึงทำให้ร่างกายของแกเนี่ยครับ ไม่ค่อยเป็นโรคเหมือนคนอื่นในรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ไม่พอครับ พี่น้องเคยเห็นคนที่นักกล้ามร่างกายแข็งแรงเป็นมะเร็งตายไหมครับมีไหม เยอะแยะหมดเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ชีวิต นะครับโดยเฉพาะชีวิตฝ่ายวิญญาณ นั้นถ้าชีวิตของมนุษย์ไม่มีพระเยซูไม่มีพระเจ้าไม่ได้กลับใจมาเชื่อพระเยซูนะครับชีวิตของคนนั้นจะไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะมนุษย์ทุกคนเกิดมาเป็นคนบาปและทำบาปมากมาย นะครับ และก็ต้องไปชดใช้หนี้บาปในบึงไฟนรกจะมีประโยชน์อะไรล่ะ จะได้กินอย่างดีอยู่อย่างดีนุ่งห่มอย่างดีเหมือนเศรษฐี กับลาซารัสเนี่ย ตายไปแล้วไปอยู่แดนมรณา นะครับโอ้โห นะครับอยู่ในบึงไฟ นะครับทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แต่สำหรับลาซารัสไปอยู่ที่ไหนครับ อ้อมอกของอับราฮัมที่เมือง บรมสุขเกษม เพราะลาซารัสเชื่อพระเจ้าเป็นลูกหลานของอับราฮัมใช่ไหมอับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อฉะนั้น ใครก็ตามที่กลับใจมาเชื่อวางใจในพระเยซูต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยรอดคนนั้นก็มีพระองค์อยู่ด้วยฉะนั้นคนที่มีพระเยซูคนนั้นก็มีชีวิตนิรันดร์ คนที่มีชีวิตพระเยซูคนนั้นได้รับการอภัยบาปทั้งหมด คนที่มีพระเยซูคนนั้นเป็นบุตรของพระเจ้าคนที่มีพระเยซูคนนั้นมีสิทธิ์ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้ามีชื่อจดไว้ในแผ่นดินสวรรค์มีที่ที่พระองค์เตรียมไว้ให้ และคนที่มีพระเยซูชีวิตในโลกนี้เปลี่ยนไหมครับเปลี่ยน เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ทำไมครับล่วงไปนี่เนี่ยกลายเป็น แต่คนที่ชีวิตไม่เปลี่ยน แสดงว่าจิตใจเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน ต้อง question mark ไว้ว่า คุณกลับใจมาเชื่อพระเยซูจริงไหม คุณมีพระองค์อยู่ในใจจริงไหม คนที่มีพระเยซูประทับอยู่ในใจ คนนั้นต้องมีชีวิตเปลี่ยนแน่นอนอาเมนไหมครับ แต่ถ้าชีวิตเราไม่เปลี่ยนแสดงว่าเราไม่ได้เชื่อพระองค์จริงๆ มีหลายคนนะครับ มาโบสถ์ทุกอาทิตย์ แต่ชีวิตไม่เปลี่ยน ไม่ได้ไปสวรรค์นะ มาโบสถ์ไปไม่ได้คนที่มาโบสถ์ทุกอาทิตย์ไม่ได้แปลว่าคนนั้นจะต้องไปสวรรค์นะครับ คนจะได้ไปสวรรค์ ก็คือคนที่บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณคนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าประทับอยู่ด้วย ฉะนั้นคนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าประทับอยู่ด้วยหรือคนที่ กลับใจมาเชื่อวางใจในพระเยซูอย่างแท้จริงชีวิตเปลี่ยนแน่นอน นะครับจิตใจเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอุปนิสัยเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยน อย่างผมในอดีตนะครับ เป็นนักเลงการพนัน แต่เมื่อผมบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณนะครับ และดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูอย่างแท้จริง จ้างให้เล่นยังไม่เล่นเลย จ้างเลยนะมาจ้างให้ผมไปนั่งเล่นนะฮะเอาเงินมาจ้างผมยังอะไรครับไม่เล่นแต่เมื่อก่อนไม่ต้องจ้างเลยครับก็เล่น แม้ไม่มีเงินก็เลยครับอยากเล่น นั้นขอพระเจ้าเมตตาช่วยเรานะครับ เอาละ ความต้องการของคนนะครับในฝ่ายร่างกายมีไหมครับ มีนะครับผมก็ต้องกินนะ ผมก็ต้องนุ่งห่มใช่ไหม แต่พระเจ้านะครับจะให้เรา กินนะครับ อย่างดีนุ่งห่มอย่างดีก็ต่อเมื่อเราต้องแสวงหาเลยครับ ต้องหาพระเจ้าก่อน เราต้องทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าก่อนเราต้องให้พระเจ้าสำคัญมากที่สุดในชีวิตของเรา อาเมนไหมครับ ไม่ใช่ให้ตัวเราไม่ใช่ให้ความต้องการของเรา พระเจ้ารู้ว่าเราต้องการอะไร และพระเจ้า จะเลี้ยงดูเราอย่างดี อย่างดี พี่น้องครับ อย่างเหมือนบทเพลงนะครับ แม้สิงห์หนุ่มอะไรนะ แม้สิงห์หนุ่มเนี่ยครับ ยังขาดแคลนและ หิวโหยใช่ไหมครับ แต่คนที่อะไรครับ แสวงหาพระเจ้าขาดของดีไหม ไม่ขาด เอาแค่เรามาโบสถ์นะครับ มาโบสถ์ อิ่ม ทั้งท้อง <laughs> อิ่มใจไหม อิ่มจิตวิญญาณไหม ถ้าเราบังเกิดใหม่เราจะอิ่มจิตวิญญาณด้วย แต่ถ้าเรายังไม่บังเกิดใหม่เรายังไม่เชื่อพระเจ้าอย่างแท้จริงเราอาจจะอิ่มท้องนะโดยเฉพาะอาทิตย์หน้าเนี่ยอิ่มแน่นอน นะครับกลางวันอาหารเยอะ นะครับหลังจากเลิกกลุ่มนะครับมีหอยทอดผัดไทยเนี่ย ไม่อั้นนะครับ บางคนคิดว่ายังไงอาทิตย์หน้าก็ไม่ขาด เพราะจะมากินหอยทอดผัดไทย <laughs> มาทานได้ครับยินดีนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับนั่นเป็นเหตุให้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ คริสเตียน จึงหยุดนะครับเราไม่ทำมาหากินในวันอาทิตย์เราไม่ทำงานในวันอาทิตย์ นะครับ วันอาทิตย์เราแสวงหาใครครับพระเจ้า นะครับแสวงหาความชอบธรรมของพระองค์ก่อนหมายถึงว่าเราเชื่อฟังพระเจ้า ฉะนั้นชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าชีวิตที่ให้พระเจ้าสำคัญที่สุดชีวิตที่ให้ฝ่ายเรื่องฝ่ายวิญญาณสำคัญที่สุดนะครับ พระเจ้า จะเลี้ยงดูพระเจ้าจะอวยพร นะครับคนนั้นอย่างดีที่สุด และผมก็กล้าเป็นพยานนะครับการที่เรา ผมและครอบครัวได้รับการอวยพรจากพระเจ้ามาก นะครับ ทั้งพระพร ฝ่ายวิญญาณและพระพรเรื่องอื่นเนี่ย ก็เมื่อเราแสวงหาพระเจ้า เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า เราให้พระเจ้าเป็นผู้สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา นะครับ ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเรานะครับ อย่าให้เรื่องปากเรื่องท้องเป็นเรื่องใหญ่ นะครับอย่าให้เรื่องความตายเป็นเรื่องเล็กนะเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องเล็กนะครับ เพราะว่าชีวิตของคนสำคัญสำคัญนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนต้องกลับใจมาเชื่อพระเยซูก่อนอาเมนไหมครับ ต้องเชื่อจริงๆเชื่อเล่นๆไม่ได้ นะครับ ไหนใครเชื่อพระเยซูจริงๆขอยกมือหน่อยครับ อย่าหลอกผมนะ <laughs> เอามือลง เอามือลงครับ <laughs> ยกสองมือนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคนที่มีพระเยซูอยู่ด้วย นะครับ คนนั้น นอกจากมีชีวิตนิรันดร์ คนนั้นจะมีทุกสิ่งที่มีค่ามีประโยชน์สูงสุดชั่วนิจนิรันดร์ คนนั้นจะมีบ้านที่ใหญ่โตที่สุด และถนน ในบ้านนั้นทำด้วยทองคำ ทองคำที่มีราคาแพงที่สุด นะครับกำแพงของบ้านเนี่ยนะครับ ประดับด้วยแหละครับ เพชร พลอย เพราะบ้านที่แท้จริงของลูกของพระเจ้าคือที่ไหนครับ ที่ไหนครับ โลกนี้เป็นเพียงบ้านชั่ว เป็นบ้านชั่ว ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วน อนิจจัง ฉะนั้นเรื่องนะครับ อาหารจะราคาแพงขนาดไหนนะครับ กินไปนะครับเวลาผมพาครอบครัวไปกินอาหารไม่แค่แพงมากนะกลางๆบางทีไปทานแล้วบอกว่าไม่คุ้มเลย รู้อย่างนี้ไปกินราคา50 บาทก็ดีกว่า <laughs> นะครับ แต่บางครั้งถ้าเรา พอประมาณตนเราก็มีบ้างนะครับวันนั้นอาจจะไม่ถูกลิ้นก็ได้นะครับบางทีก็ถูกนะครับก็ไม่อยากจะ ต้องกินดีๆนะครับ ทุกวันหรือทุกมื้อ ก็บางมื้อนานๆทีได้นะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องกินทุกวัน คืออาหารฝ่ายวิญญาณอาเมนไหมครับ พระวจนะของพระเจ้า กินไปเลยครับยิ่งกินยิ่งเลยครับยิ่งดี ยิ่งกินชีวิตยิ่งเลยครับเปลี่ยนยิ่งกินจิตใจจิตวิญญาณจะอิ่มอย่างบริบูรณ์ยิ่งกินนะครับคนนั้นจะยิ่งได้รับการอวยพรจากพระเจ้าอาเมนไหมครับ ฉะนั้นจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย นะครับเราสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยใช่ไหมแต่ผู้แสวงหาพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆเลยฉะนั้นพระเยซูจึงตรัสไว้ว่าแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ นะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลกระวายว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มอาเมนไหมครับ พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้เราแล้วอาเมนไหม เราไม่อดตายแน่นอนอาเมนไหม ฉะนั้นเราต้องมีความเชื่อนะครับและเราจะเห็น ไม่ใช่เห็นก่อนจึงจะเชื่อ ต้องเชื่อก่อนจริงเลยครับจึงจะเห็นเชื่อก่อนจึงจะได้นะครับและพระเจ้าจะประทานให้กับเราในเวลาที่ดีที่สุดอาเมนไหม ไม่มีเวลาอธิบายทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็หนุนใจเรานะครับหนึ่ง สำหรับคนที่มาเป็นครั้งแรกคนที่ยังไม่ได้กลับใจมาเชื่อพระเยซูวันนี้ต้องกลับใจเชื่อพระเยซูชีวิตจะได้มีพระเยซูจะได้พ้นเวรพ้นกรรมพ้นบาปพ้นนรกจากโลกนี้ไปไปอยู่กับพระเจ้าที่ไหนครับสวรรค์ สองนะครับคนที่เชื่อวางใจในพระองค์แล้วนะครับ อย่าให้ เรื่องอาหารเรื่องเครื่องนุ่งห่มนะครับ หรือเรื่องอนิจจังเนี่ยสำคัญ สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งจำเป็นพระเจ้ารู้ว่าเราต้องการอะไรพระเจ้าจัดเตรียมให้แล้วแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าเราต้องมีความเชื่อวางใจในพระองค์เราต้องแสวงหา ความช่วยเหลือจากพระองค์ เราต้องให้พระองค์สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะครับ และเราต้องเชื่อฟังพระองค์พระองค์ให้เราทำอะไร เราแค่ทำแค่นั้นเอง ทำตามที่พระองค์บอก และสิ่งที่เราต้องการพระเจ้าเตรียมไว้ให้หมดแล้วอาเมนไหม และเวลาพระเจ้าให้พระเจ้าให้มากหรือน้อยครับ จำไว้นะพระเจ้าให้มากกว่าที่เราคิดเราขอ ให้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่ทรงโปรดประทานมาถึงข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระวจนะของพระองค์ จะฝังลึกในหัวใจของข้าพระองค์ทุกคน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ช่วยข้าพระองค์ทุกคน ที่จะจดจำ เชื่อ วางใจ เชื่อฟังกระทำตาม พระวจนะของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตา อย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นแค่คนพูด หรือคนฟังเท่านั้น แต่ช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังพระวจนะ ให้ประพฤติตาม ให้เชื่อฟัง ประพฤติตามพระวจนะของพระองค์ด้วย กราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรทุกคนครับ